อดีตจะเป็นของใครวารุตาไม่สนใจ แต่ปัจจุบันเป็นของเราค่ะ อยู่กรุงเทพแล้ว แล้วก็กำลังจะไปที่ตลาดนัดค่ะ มาลุยต่อกันค่ะโอ้ยฝั่งทางนี้เสื้อในเสื้อใน3 ตัว 50เลือกได้จ้ะ ที่เป็นเสื้อในโอ้ยเสื้อในแล้วโหยดูพ่อค้าขายบอกโหยน่ารักมาก อยากได้ตัวไหนเลือกไซส์เอากันไปได้เลยค่ะ 2 3 ตัว 50 3 ตัว 50 รุตาได้แล้วค่ะวรุตาได้เสื้อในสามีก็ได้ของเขาไปกันเลยค่ะกลับบ้านกัน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า เสื้อในที่วรุตาซื้อมา3 ตัว 50 บาท เป็นอย่างไรบ้าง ของมือสองนะคะ ย้ำนะคะของมือสอง3 ตัว 50 บาท วรุตาได้มาเป็นแบบอุ้ยล่วง <laughs> ได้เป็นแบบสีแดงแบบสีกำมะหยี่1ตัว แล้วก็เป็นสี ก็เรียกว่าสีแดงเข้มพร้อมสลับลายสีดำอีก1ตัว แล้วก็เป็นสีน้ำเงินอีก1ตัว มาดูกันชัดๆเลยนะคะว่า เป็นอย่างไรบ้าง เป็นครั้งแรกนะคะที่วรุตาซื้อเสื้อในมือสอง ตื่นเต้นมาก คือเห็นแล้วก็ มันสวยเนาะถึงแม้ว่ามันจะเก่านิดหนึ่งแต่ว่าจากที่ดูสภาพเขาดีทีเดียวเลยค่ะ เริ่มแรกด้วยตัวสีน้ำเงินตัวนี้ ข้างหลัง ดูสาย คือวรุตาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีนมนิดหนึ่งนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยเสื้อในที่จะใช้ก็เป็นไซส์ที่แบบ อย่างนี้เลย จากที่ดูเนื้อผ้า ดูการขอบเย็บ ดูมุมข้างหน้า ดูโครง ข้างในข้างนอก ดูเนื้อข้างใน ข้างในนี่นะคะ วรุตาคิดว่าข้างในเขาน่าจะมีไอตัวเขาเรียกว่า ฟองน้ำอยู่เพราะว่านี่คือไม่มีฟองน้ำแล้วถ้าใครอยากจะ นั่นก็สามารถซื้อมาใส่ได้นะคะแต่สำหรับวรุตาฟองน้ำที่มีอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ ตัวนี้สีน้ำเงิน บอกได้เลยว่าโดนใจมากที่โดนใจเพราะว่า กระชับ มั่นคง แน่นอน แล้วก็ราคาก็โดนใจวรุตาด้วยค่ะ 20 บาท มาดูตัวที่2ต่อไป ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงสลับดำ สีแดงสลับดำตัวนี้ ก็เก๋ไก๋ แล้วก็เซ็กซี่เซ็กซี่นิดหนึ่งค่ะ ดูขอบ คือขอบแบบก็เป็นซี่โครง เป็นโครงนะคะ ขอบเขาก็ยังดีอยู่เลย แล้วก็สิ่งที่ต้องดูนั่นก็คือมุมด้านหน้านี้เป็นอย่างไรบ้าง ทำขอบนอก แบบนี้ แล้วก็มาดูตรงขอด้านหลัง แล้วก็ดูสาย แล้วก็ดูโบ ภาพรวมตัวนี้ เก๋ไก๋ สวย โดนใจ ทีเดียวเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ตัวที่2ผ่านไปเหลือตัวที่3ตัวสุดท้าย ตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกัน ก็อยากจะย้ำอีกทีนะคะว่านี่เป็นความชอบส่วนตัวจริงๆ ไม่เคยคิดรังเกียจของมือสองเลยถึงแม้ว่าจะมีเงินพอที่จะซื้อของมือหนึ่งก็ตาม แต่จากการที่วรุตาใช้ของมือสองแล้วเนี่ย เสื้อในมือหนึ่งก็ซื้อใช้ราคาก็แพงด้วย แต่พอมาเจอเสื้อในแบบเนี้ยราคาเทียบเท่ากับเสื้อในตัวแพงๆยี่ห้อดังๆเลยทีเดียว แต่เราซื้อได้ในราคาตัวแค่ 20 บาทเองอะ่ะ มันเป็นอะไรที่เซฟแบบเงินในกระเป๋าเราเยอะมาก ตัวนี้ เก๋ไก๋มากนี่ แล้วสายเขานะคะ คือวรุตาให้ดูแบบแน่นแล้วแข็งแรงมาก แล้วด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้คือยังดูใหม่ทีเดียว นี่ ดูสายเขาแบบ คือแบบเป็นสายแบบผ้าแบบไม่ยืดอะแบบแข็งแข็งอะแข็งแรง ก็เรียกว่าแข็งแรงไม่ใช่แข็งแข็งเนาะ แล้วก็ดูข้างนอก ไอ้ไม่ใช่ดูข้างใน นี่ดูข้างใน ข้างในแบบปิ้นๆแบบนี้เลย เด้งแบบนี้ดูกันเลย ดูว่าเป็นแบบไหน นี่ แล้วก็ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ คืออันนี้ไม่ใช่สีซีดนะคะ แต่เป็นสีที่เขาก็เรียกว่าตัด เขาเรียกว่าตัดให้มันต่าง คือเหมือนกับผ้าเนื้อข้างใน เพราะมันจะนุ่ม ซึ่งมันจะต่างกับเนื้อข้างนอกอะไรเงี้ย ข้างนอกก็จะเป็นสีแบบนี้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าเสื้อในตัวเนี้ย อาจจะนานคนใช้นานแล้ว เพราะว่าป้ายแบบคือเก่ามาก แต่ คุณภาพของเขา คือแบบ ดียังดีอยู่เลย คือเทียบกับของใหม่ได้เลย แล้วถ้าเราซื้อแล้วเราใส่ได้ก็สามารถบอกได้เลย 10 ปียังอยู่ คือ 3 ตัวนี้นะคะ ชอบทุก 3 ตัวเลยค่ะ ชอบหมดเลย 50 บาทเสื้อใน อดีตจะเป็นของใครวรุตาไม่สนใจ แต่ปัจจุบันเป็นของเราค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้กับวรุตาด้วยดีเสมอมานะคะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย